มาหอดจอดถึงครับพี่น้องครับบ้านโนนสูงครับตำบลนางลำ อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาครับส่งงัวสองโคมครับจุดเดียว มาส่งของพ่อว่านครับ มันมันเป็นเสียกอยู่ดอก ยามนั้นปล่อยเข้าเลยก็ได้ครับ หูอยู่จับได้มาทุกโต บ่หาตะผูครับขั้นเขาคอแนวนี้ปล่อยเลยเพราะว่ามันสิเหยียบเสียกเจ้าของ
เออบ่เสียต้องเอาออกบ่
ต้องต้องต้องแก้ออกจากเข้ามันครับย่ำเข้าเสียวลามเขาจึงไปจับผูกก็ได้
ให้จับอยู่แม่นบ่
แม่นครับให้จับ แก้แก้เข้ามันก็สิอยู่มันบ่ส้นกันเด้ ง้อหูอยู่ คอกเพิ่นเพิ่งเฮ็ดแล้วครับหรือบ่ทันบ่ทันแล้วคักดอก คอกงัวก่อนก็เลยสั่งงัวมาก่อนครับนี่บรรยากาศคอกครับ เฮ็ดใส่ทงไฮ่ทงหน้าเลยแต่ว่าให้นี่มันโน่นครับ จังไดน้ำก็บ่ท่วมเพิ่นว่า ฝุ่นโน่นเด้ครับโน่นอยู่
โลไปข้างล่าง
โอ้อันนี้มันเนินครับฝนตกมากก็สิไหลไปพุ่นครับ ห่างจากทางดำประมาณโล โลกว่าสองโลอยู่ครับพี่เขามาครับส่งห่อนหมองเลยครับกลางทงไฮ่ทงหน้าครับ นี่ เบิ่งครับรูปแบบการเฮ็ดห้างงัวครับนี่ครับ เพิ่นบ่เคยเลี้ยงดอกเพิ่น ผมแต่สิเริ่มเลี้ยงครับ รูปแบบการเฮ็ดห้างก็บ่คือกันเด้อครับนี่ไม้ยูคาล้วนๆ แต่ว่าสังกะสีนี่สันไทยเด้อครับเด้อโครงยูคาแต่เป็นสันไทยเสาปูนครับ อันนี้เป็นกระสอบครับกระสอบ เอากระสอบ ใส่กระสอบ ห้องเฟื่องให้เพิ่นครับ คอกเพิ่นรับได้อีกหลายโตครับถ้าถือใจเพิ่นก็สิสั่งมาอีกครับ เพิ่นสิสั่งมาอีกนี่เฟื่องก็มีหลายอัดไว้เรียบร้อย พุ่น ส่วนมากสิหางัวน้อยมาไว้ขุนบ่ครับ อยากได้งัวน้อยมาไว้ขุนครับ นี่
ลุงเห็ดเฟี้ยงมันเห็ดบ่ทันฝนสิมาเลยเอามาใส่คอกก่อน
เออ ที่จริงก็สิเป็นข้องัวนะครับเนาะนี่เนาะ เอาเฟื่องไว้ก่อนยานฝนมาก่อนครับ บ้านโนนสูงครับ อำเภอประทายเพิ่นได้พี่น้องจังหวัดนครราชสีมามื้อนี้อุดหนุนงัวพ่อว่านมาสองโคมครับ สั่งจองไว้มือหนึ่งสองมือแล้ว
มันสิกินบ่
มันหิวมันก็สิกินอยู่ <laughs>
บ่กินไฟเอาอาหารให้มัน
ตัวนี้เป็นกระสอบเด้อครับกระสอบอาจสิได้บ่โดนปานใดถ้าถึกแดดครับมันสิขอบครับ
บ่
อาจ
ว่าสิเอาผ้าใบมาใส่อยู่
อาจสิได้เปลี่ยนเป็นผ้าแยงหรือผ้าใบนะครับเนาะ <laughs>
ฉุกเฉินอันนี้ฉุกเฉิน
เออชุดเชิญชั่วคราวครับตัวนี้ชั่วคราวเป็นกระสอบชั่วคราว ถ้าถ้าผ้าแยงก็สิทนกว่านี้ ผ้าแยงผ้าใบถ้าผ้าใบก็สิหุ้มน้ำเด้อบัดนี้
ผมสั่งตัดผ้าใบแล้ว
โอ้ ใส่ผ้าใบครับ โค้งไม้ยูคา สังทีสันไทยนี่กว้างดี สำหรับ ขังคอกขุนก็ได้บ่หาแต่เลี้ยง บ่หาแต่ปล่อยออกมันยาก ขุนค่าคอกเลยก็ได้ เกียเช้าเกียเลี้ยงมีน้ำกินตลอด สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงซ้อมหัว
อันอันนี้คนหลวงเลี้ยงงัวบ่ครับ <laughs>
บนนี้อนาคต
อนาคตจังสิเลี้ยง <laughs> เมื่อนี้มา
นี่เดี๋ยวติดต่อกอกน้ำมานี่นี่แทกร่องไว้แล้ว
โอ้ก็ ก็น้ำมาแต่ไสครับน้ำมาแต่ไสตะบ้านบ่
บุญละ น้ำประปาวัดแหละ
โอ้ โอ้
คือคนมาใส่เลยกูว่า
มาตาปทุมราช อำเภอปทุมราช
ไอ้ตัวตัวอยู่นี่นี่ขนาด
ฮะ
ที่ว่าหลวงปีอกจบเด็ก
อันนั้นที่ไม่หันแหละ หยวกเลี้ยง
อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ เสาร์วันที่ วันที่สิบเอ็ดครับ
ฮะ
วันที่สิบเอ็ดแล้วครับ
ขายด้วยว่าจะเอาไว้ไว้ที่เฮ็ดคอกอีกก่อนเดี๋ยวปลายปีเนี่ยว่าที่เฮ็ดคอกเพิ่ม
พุ่น ถ้าถึกใจก็สิสั่งมาอีกครับ
เอาไว้เฮ็ดของเนี่ย
งัวครับ
นี่ยังมาตัดผู้ใด
งัวหูมาทั้งสองตัว หูมาทั้งสองโคม นี่แหละครับลูกมันเบิ่งตัวนี้นี่มันกินนมอยู่นี่เออเบิ่งลูกตัวนี้ครับตัว <laughs> เป็นโคมไผ่โคมมันอยู่
เดี๋ยวอาหารเนี่ยมันกินเพราะมันมี มันบ่กินเพียงกับยามันเดี๋ยวอาหารมาใส่มันก่อน แต่ว่าหญ้าหลายเบิ่งปล่อยกลางทงมันสิกินบ่
เฟื่อง เฟื่องก็กินอยู่แล้วครับเฟื่องก็กินอยู่
ฮะ
มันบ่ทันหิวมาใหม่
บ่ของไผนี่แหล้ว
คุณเนี่ยฟังยังไง
บ่แม่นแต่ของไผบ่ แม่นของใจเอบ่
ขี่เขามาก็เป็นโลสองโลครับขี่ตามให้หน้ามาครับ นี่เพิ่นเฮ็ดใส่ให้หน้าพอดีให้นี่น้ำบ่ท่วม จังไดก็บ่ท่วมครับให้นี่เพราะว่ามันเนินนะครับ เพิ่นก็เลยได้ถือโอกาสเฮ็ดของงัวใส่ให้หน้าเลย บ้านโนนสูงนะครับตำบลนางลำ อำเภอประทายจังหวัด นครราชสีมาครับเช้านี้ครับ เป็นลูกแม่มาทั้งสองตัว เอาคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชกสิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม
ขายแล้ว เราขายไปสี่พันแถวน่ะ
ชมบรรยากาศช่วงเช้าครับเช้าวันที่สิบเอ็ดแล้วพี่น้องสิบเอ็ดแล้ว เพราะว่านจัดโคมใส่ใหญ่ๆสองโคมเด้ออันนี้บ่ได้เอามาขายได้เอาไปส่งครับพี่น้องครับเพราะว่านเพิ่นขายแล้วครับใส่ใหญ่ๆครับใส่ใหญ่ๆลงปะท้ายครับปะท้ายครับ เช้านี้ลงปะท้ายเอ้าน้อยๆเอ้าคือเก่งถึงขึ้นรถไปละไปสุกดักเพราะว่าสุกดักเอ้าเอ้าเอ้า อุ้ยหูแห้งครับตบดากกับบ่ติงบ่เตะบ่ถีบไป คือลัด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 เข้าไปเข้าไปเข้าในเข้าในเข้าใน เข้าในเข้าใน เอออุ้ยสองโคมครับเกือบเต็มรถครับสองโคมเพราะว่ามันใส่ใหญ่เด้ มันใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ ปิดจ็อบครับเมื่อนี้สองโคมครับลงปะท้ายครับพี่น้องครับเพราะว่านจัดไป สองโคมใส่ใหญ่ๆมืออื่นเตรียมเปิดบอลพระว่านอีกครับคาดว่าสิมีงัวหลายโคมหลายสูตรเด้อมืออื่นครับรอติดตามชมครับ รอติดตามชมเด้อมืออื่น ตอนนี้พ่อว่านยังงัวหลงเหลืออยู่สองโคมครับพี่น้องครับ สองโคมไปเบิ่งงัวสองโคมกันเลยครับใครต้องการครับสองโคมถือถือครับพี่น้องครับไปเบิ่งเลยครับ นี่มาเบิ่งโคมแรกครับโคมนี่ลดราคาเด้อจากหาสิบห้าเหลือ สิบสี่ห้าร้อยครับพี่น้องครับสิบสี่ห้าร้อยเอาให้ได้ขายครับเพราะว่านว่ามือนี่ครับ ว่าลูกสองลูกสามครับตัวนี้ครับลูกเพศเมียย่างดีครับ ลูกเป็นลูกของพริกแดงครับสีแดงเข้มๆเลยครับแม่ก็หูหูครับ นี่ครับลูกไว้เดือนครับเดือนกว่าแล้วครับนี่ครับ สิบสี่ห้าร้อยครับได้งัวโคมนี่ไปเลย แถมส่งฟรีอีกสองร้อยโลครับนี่คืองัวแม่ลูกครับ สิบสี่ห้าร้อยบรรยากาศช่วงเช้า เช้าวันที่ สิบสองละเด้อพี่น้อง นี่ครับแม่ครับ หูดีเชื่องดี ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้ครับความสูงประมาณร้อยสามสิบ แม่หนังหนาดีครับลูกแดงดีให้ลูกดีครับแม่นี่ แม่นี่ให้ลูกดี โอ้ยแดงเป็นแดงครับลูกบรรยากาศช่วงเช้าขนาดแดดบ่ทันออกได้ครับ แดดบ่ทันออกยังแดงขนาดนี้ ปุ่นน่ะ ไปลาไปกินนมแม่ นี่ครับสิบสี่หาร้อยเด้อโคมนี่ครับลดราคาแล้ว แม่อังอางพนโพน อังอางพนโพน ลูกเป็นลูกของพริกแดง โอ้โหครับสิบสี่หาร้อย เอามาเบิ่งโคมโคมที่สองครับลดราคาคือกันครับโคมนี่แห้งสดครับพี่น้องครับเทิงสดเทิงแดงครับไผมักงัวใส่นี่ครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน
แม่ลูกโคมนี่เอาไปเลยพี่น้อง สองหมื่นหนึ่งพันครับ สองหมื่นหนึ่งพันครับลูกไว้สามเดือนครับแดงๆครับลูก หนาอยู่ด้วยครับโคมนี่ครับสองหมื่นหนึ่งพันครับ หูดีเชื่องดีงัวลูกสองลูกสามลูกสองนี่แหละนี่ ลูกงามแห้งครับลูกแดงๆหนาๆลูกลูกพ่อใดพ่อว่าน ลูกสติงเล่เด้อพี่น้องสองหมื่นหนึ่งพัน เอาโทษด่วนเด้อมือนี่ครับ นี่เพศดำปื้อปื้อพุ่นนะจับหางกระยูปุ้ยโกกหางบักไงหนึ่งพี่น้องโกกหางบักไงหนึ่ง ลูกสติงเล่สองหมื่นหนึ่งพัน หาแบบนี้ครับไปเลี้ยงนี่ เลี้ยงง่ายครับงัวไส้นี่เลี้ยงง่ายครับ กินยาก็ขึ้นสวงไว้ งัวหูดีเชื่องดี สูงร้อยสามสิบเนาะพ่อวันร้อยสามสิบห้าเพิ่นเด้อพี่น้อง ร้อยสามสิบห้า แม่ยังสดครับเล็บก็ยังงามเด้อเล็บงามอยู่ครับ เล็บงามอยู่สองหมื่นหนึ่งพันฝ่าวโทษด่วนพี่น้อง ฝ่าวโทษด่วนแม่ทำทาสิขึ้นแล้ว โอ้ให้ลูกดีคือกันครับโคมนี่ครับ แดงแดงสดสด บรรยากาศช่วงเช้า วันที่สิบสองครับ หู้ครับบ่ดื้อบ่ซนดอก พ่อว่านการันตีได้บ่ดื้อบ่ซนครับ มากระโทรหาพ่อว่านเด้อ นี่ เหลือสองโคมสุดท้ายครับ ไผสีมาเป็นเจ้าของกับฝ่าวโทรมาครับนี่โคมนี่เป็นตะเลี่ยงครับสองหมื่นหนึ่งพันครับ ฝ่าวโทรเลยโคมนี่ลูกสติงเล่เด้อ พี่น้องโทรมาก็ถามหาโคมลูกสติงเล่ครับเป็นตะเลี่ยงแห้ง สองหมื่นหนึ่งพันพิกัดบ้านน้องแสงครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ โทรด่วนครับพี่น้องครับโทรด่วนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบ่าวตึงเดินทางไปส่งงัวให้พ่อว่านก่อนครับอำเภอประทายครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม